นะคะ วันนี้พาลูกค้ามาที่ ศาลนะคะ ก็จะไปกันเลยนะคะ เส้นไปทางแพร่นะคะ จะมี ร้านขายไม้ ฝนตกปรอยๆ ปั๊มปตท.มีลองกองขาย เป็นถนนใหญ่นะคะอากาศดี ลองกองขายด้วย บรรยากาศดีมากเลย ฝนตกปรอยๆนะคะ เส้นทางไปแพร่นะคะ เส้นทางไปแพร่ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็มาถึงแล้ว นี่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากชมคลิป ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณค่ะ